ต้มไก่บ้านแบบง่ายๆแบบ ไทยๆโบราณของเรานะคะ ก็ผ่านการปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลานะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแม้งนะคะ วันนี้ป้าแม้งจะมารีวิวต้มไก่บ้านค่ะ วันนี้ป้าแม้งไปตลาดนัดนะคะที่ใน หมู่บ้านของป้าแม้งค่ะ ได้ไก่บ้านมา1ตัวนะคะ แล้วก็ป้าแม้งคิดว่าจะทำต้มไก่บ้านค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ต้มแบบง่ายๆค่ะ แบบเหมือนสมัยโบราณนะคะ คุณพ่อคุณแม่เราต้มให้กินนะคะป้าแม้งก็จะลองทำแบบบ้านๆดูนะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างค่ะไก่บ้านนะคะป้าแม้งก็สับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ แล้วก็มีเครื่องของต้มนะคะ ต้มไก่บ้านนะคะ ก็มีหัวหอมแดงกระเทียมนะคะข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ พริกป้าแม้งก็จะหักใส่นะคะ เพื่อให้ได้รสชาติของพริกนะคะ แล้วก็มี รสเปรี้ยวนะคะ ด้วยมะขามนะคะ เสร็จแล้วนี่คือพระเอกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือ ข่าอ่อนนะคะลำข่าอ่อนนะคะ คือต้นของมันนะคะต้นของต้นข่านะคะ นี่ป้าแม้งก็จะเอาใส่ด้วยนะคะ ในต้มไก่บ้านนี้นะคะค่ะเมนูก็เป็นแบบง่ายๆนะคะ ต้มง่ายๆนะคะ โอเค น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะท่านผู้ชมป้าแม้งก็เครื่องนะคะ ที่จะต้มไก่นะคะลงต้มนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแม้งก็จะเอาไก่ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะไก่นะคะ ไก่บ้านของเราค่ะ พระเอกนะคะ อันนี้ค่ะป้าแม้งก็ เอาใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวป้าแม้งก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ เดือดพล่านเลยนะคะ โดยที่ไม่คนนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ให้เขาเดือดพล่านเลยนะคะ แล้วเราค่อยมา คนอีกทีหนึ่งนะคะ ไก่ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะท่านผู้ชมป้าแม้งก็จะคนเล็กน้อยนะคะ คนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้าแม้งจะ ขั้นตอนนี้ป้าแม้งจะใส่ข่าอ่อนนะคะ ลงไปนะคะ ข่าอ่อนค่ะ ต้นข่าอ่อนนะคะ หรือลำข่านะคะ ภาษาอีสานนะคะ ทิ้งไว้ก็เดี๋ยวสักหน่อยก็มาปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมผักชีค่ะ อันนี้ก็คือแจ่วนะคะ กินกับแจ่วค่ะ ต้มไก่บ้านต้องกินกับแจ่วนะคะ แจ่วพริกป่นนะคะ เดือดน่ากินไหมคะท่านผู้ชม <laughs> ขั้นตอนนี้นะคะ ต้มไก่บ้านแบบง่ายๆแบบ ไทยๆโบราณของเรานะคะ ก็ผ่านการปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลานะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตอนต่อไปป้าแมงก็จะใส่ หอมนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ ก็เป็นเสร็จขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าแมงก็จะใส่ ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย ป้าแมงก็จะคนเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็รอสักพักชิมรสตามชอบนะคะ ก็เป็นเสร็จค่ะ ต้มไก่บ้านสูตรไทยโบราณของป้าแมงก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็พร้อมกับแจ่วพริกป่นนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปของป้าแมงค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ